ไปขาวขาวบัดยามนั้นน้ำมันเอาอังอยู่พี่มันเพิ่มมันมาแต่เฮือนกับอีหลอด
อ๋อ
บ่ให้ไผสุกหั้นก็บ่สุกก็เลยว่าเออบ่อยากสุกก็กะว่าสิเอาไปถมหั้นก็สิบ่สุกตัวนี้ก็เสียหั้นบ่ให้ปิดไฟก็บ่ปิดเดะโอ๊ยกูออกแต่เว็นยังเมาใหญ่เด้นี่พุ่น
ก็ไปอาบน้ำ
อ่านี่ก็บ่ถ่ายเด้นี่ถ้าเบิ่งเด้อมันสิถ่ายบ่ถ่ายไปจั่งใดล่ะลูก
ยายเฮียเจ้าคือมาสุมขี้เหงื่อใส่ลวกใบม่วงให้มันไหม้
โอ๊ยกูสุมอยู่พู้นแล้วรวมกับม่วงกูว่ะพู้นกูสุมอยู่พู้น
หือ สุมอยู่มันก็ลวกคือเก่า
เออกูบักสีดากูก็สิตัดถิ้มอยู่กูว่า
อุ๊ย ข้อยว่ามันเป็น signature ออกมันหายากพันธุ์นี้
อืม
อย่าไปตัดมัน
ตัดเหง้ามันให้มันแตกใหม่
นั่นตัดต้นตะกบเจ้าน่ะ
ไส
นี่
บ่ตัดแล้วตัด
ลืมครีม
มีแต่สิไว้ถ้าจอดรถมีแต่สิกูสิม้างใหม่แล้วนี่ก็ได้บ่เฮ็ดบ่ถูกสิไปปลูกขึ้นใหม่
ย้ายอีกแล้ว
เอาสังกะสีมาปลูกมุงไว้ในนึ่งข้าวเฮ็ดเป็นเทิบบ่
เออ ข้อยว่าสังกะสีบ่อึดบ่อยาก
ก็นั่นล่ะเอาไป
ให้ แต่ว่าให้พวก ให้ เพื่อให้
บ่อนนี้สิเอาไว้เฮ็ดนั่งเล่น
ให้ อั่น อิหยังเกาะ
บ้ากกอันบักมี่ออกก่อนมันปลูกนี่แล่นรถมาจอดนี่บาดนี้เขาก็ว่ากูเป็นบ้าเฮ็ดเรือนนี่ก็ได้แต่นี่เขายังว่าบ้าอยู่เนี่ยมันสาดฝนเปียกมันเปียกมันสาดบ่ตัวไก่มันคือเปียกฝาน่ะแหม
อืม มันล้ม
มันล่มอยู่บ่
ล้มตั่วเนาะยายนี่ ตอนแรกแรกน่ะ ตอนที่เจ้าอาบน้ำน่ะ
บ่
อืม
มันคือ
อื้อไผต้ม ไผเฮ็ดแกงเนื้อบ่ เขาน่ะแลงต้มเนื้อบ่
หึ
มันได้กลิ่นเนื้อเลยอะ
บ่จัก
เหมือนต้มเนื้อ อยาก จักแม่นท้องอิหยังบ่ดีอุบาทว์ อืม
บ่ให้ปิดไฟเป็นหยังจั่งบ่ได้ญ้อนจั่งซี้ล่ะจั่งว่ามันได้มีโอกาสแมงเม่าออกมันสิเข้าในเรือน
อืม
อันนี้กินข้าวแต่วันเดะแมงเม่ามันสิกินหยังปิ้งไก่บ่ไก่มีอยู่เดะคันสิปิ้ง
เออ
ไก่มีอยู่
ข้อยสิกินแกงไก่เก่าล่ะ
มันสิอิ่ม
โอ๊ย กินจักหลายแท้